สวัสดีค่ะ ช่องนิยายเสียงราชาวดี วันนี้มารับชมนิยายเสียงเรื่องกามเทพแสนซน มีทั้งหมด 4 ตอนค่ะ เชิญท่านรับชมตอนที่ 2 ได้แล้วค่ะ เสียงเครื่องบินหรือรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน เสียงเมืองกรุงเทพจอแจ ผสมกับเสียงเปียโนอบอุ่น 4 ปีผ่านไปราวกับลมหายใจ เด็กสาวในวันนั้น วันนี้กลายเป็นหญิงสาวแววตาเฉียบคม แพรวากำลังจะจบปริญญาตรีสาขาการโรงแรมและการจัดการอาหาร ด้วยผลการเรียนระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และเธอกำลังจะกลับมาพบเขาอีกครั้ง ในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการโรงแรม ไม่ใช่สาวใช้ในคฤหาสน์อีกต่อไป เสียงโทรศัพท์บ้านเก่า เสียงคุณนายพัชราธรพูดนุ่มนวล คุณแม่ ภาคิน แม่กับพ่ออยากให้ลูกลงไปดูแลโรงแรมพัชราธรสาขากรุงเทพสักพักนะลูก พ่อของลูกอายุมากแล้ว และถึงเวลาที่ภาคินจะรับช่วงต่อ เสียงภาคินถอนหายใจเบาๆ ภาคิน นิ่ง ได้ครับ แล้วใครจะเป็นทีม support ของผม คุณแม่ ยิ้ม แม่เลือกไว้ให้แล้ว เด็กคนนี้แม่เชื่อว่าจะช่วยลูกได้ดี เสียงแทรก แพรวายืนหน้าห้องประชุมโรงแรม เสียงประตูเปิด แพรวา สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรวากลับมาแล้วค่ะ คุณชาย เสียงเงียบชั่วอึดใจ เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ ภาคิน เสียงเบา ตะลง นี่เธอเหรอ แพรวา ยิ้มแผ่ว ถ้าคุณชายยังเรียกฉันว่าเธออีก ฉันจะรายงานหัวหน้าแผนกนะคะ เสียงหัวเราะในลำคอของภาคิน แววอบอุ่นจางๆ ภาคิน เปลี่ยนไปเยอะนะ แพรวา เปลี่ยนเพื่อให้มีโอกาสยืนข้างคุณไงคะ ไม่ใช่เดินตามอยู่ข้างหลัง โรงแรมพัชราธรสาขากรุงเทพ คือโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว เต็มไปด้วยการแข่งขัน ภาพลักษณ์ และแรงกดดัน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา หากคนสองคนคอยอยู่เคียงข้างกัน เสียงประชุมในห้องประชุม เสียงลูกค้าบ่น เสียงภาคินคุยเสียงเข้ม
โต๊ะ VIP โต๊ะนี้ต้องเสิร์ฟไวน์ให้ตรงรุ่น ใครเป็นคนสั่งผิด ดิฉันเองค่ะ ขอโทษนะคะ คุณภาคิน ฉันจะแก้ไขเดี๋ยวนี้ เสียงภาคินเงียบไปครู่หนึ่ง เสียงถอนหายใจเบาๆ ครั้งหน้าดูให้ละเอียดกว่านี้ แต่เธอรับมือดี ฉากเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืน หน้าโรงแรม แสงไฟระยิบระยับ แม้วันทั้งวันจะเต็มไปด้วยแรงกดดัน แต่ยามค่ำคืนที่นั่งริมสระน้ำหลังโรงแรม กลับเป็นพื้นที่แห่งความเงียบสงบของพวกเขาสองคน จำได้ไหม วันแรกที่เจอกัน เธอทำถังน้ำล้มแล้วลื่นเอง แน่นอนค่ะ ฉันยังจำได้ว่าคุณชายเคยขำเป็นด้วย ฉันไม่เคยหัวเราะกับใคร จนเจอเธอ ความเงียบแทรกกลางประโยค เสียงลมหายใจเขาเปลี่ยนจังหวะ ฉันไม่เคยคิดว่าจะไว้ใจใครได้ จนเธอเดินเข้ามาในชีวิตฉัน เสียงหัวใจเต้นเบาๆ ผสานเสียงลมกลางคืน ฉันก็ไม่เคยคิดว่าคนที่ใจเย็นชาที่สุดในโลก จะทำให้ฉันอบอุ่นได้ขนาดนี้ แพรว่า ถ้าวันหนึ่ง ฉันบอกว่า ฉันไม่อยากให้เธอไปไหนเลย เธอจะว่ายังไง ฉันจะตอบว่า ก็ลองขอฉันดีๆสิคะ สองหัวใจที่เคยแตกต่าง หนึ่งคือชายหนุ่มที่ไม่เคยสัมผัสความรัก เพราะกลัวการใกล้ชิด อีกหนึ่งคือหญิงสาวที่เคยถูกทอดทิ้ง และไม่มีค่าในสายตาใคร วันนี้พวกเขากำลังสร้างอนาคตด้วยมือของตัวเอง และหัวใจที่กำลังเติบโต ก็เริ่มเต้นในจังหวะเดียวกันแล้ว
เตรียมออกเดินทาง ชีวิตจริงไม่ใช่นิยายที่มีแต่ฉากโรแมนติก บางครั้งความห่างไกลก็เข้ามาทดสอบหัวใจ ภาคินได้รับภารกิจสำคัญจากพ่อแม่ ให้บินไปดูแลกิจการโรงแรมสาขายุโรป เป็นเวลา 3 เดือนเต็ม เสียงสนทนาในสนามบิน ภาคินว่า อยู่ที่นี่ดูแลตัวเองดีๆ อย่าให้ใครเข้าใกล้เกิน1 เมตร แพรวาแอบยิ้ม คิดว่าฉันจะมีใครเข้าหาหรอคะ ภาคินเบาๆ ไม่รู้สิ แค่ไม่อยากให้ใครเห็นรอยยิ้มของเธอเหมือนที่ฉันเคยเห็น เสียงข่าวบนมือถือ เสียงติ้งจากแอปโซเชียลมีเดียดังขึ้นต่อเนื่อง ผ่านไปได้เพียงเดือนเดียว โซเชียลก็ระเบิดเป็นไฟ เมื่อภาพของภาคินกับอลิสา นักธุรกิจสาวสวยชื่อดังแห่งวงการอสังหาริมทรัพย์ ถูกแชร์ว่อน เสียงคลิกมือถือ เสียงเพื่อนร่วมงานกระซิบกัน เพื่อนพนักงานว่า ดูนี่สิแพรวา คุณภาคินควงอลิสาออกงานอีกแล้วนะ ครั้งนี้จับมือกันด้วย แพรวาเสียงฝืน หรอ ดีจังเลยค่ะ เหมาะสมกันดีเนาะ เสียงหัวเราะแห้งๆ ของแพรวา เสียงฝีเท้าเดินหนี ฉากเปลี่ยน ห้องครัวของโรงแรม เสียงช้อนส้อมกระทบกันเบาๆ แพรวาพึมพำกับตัวเอง จะอะไรนักหนา ก็แค่คนเคยใกล้ชิด เขาไม่ได้สัญญาอะไรซะหน่อย เสียงลมหายใจสั่นไหว แพรวาว่า แต่ทำไมใจมันเจ็บอย่างนี้นะ ตัดสู่เสียงในต่างประเทศ เสียงฝูงชนงานเลี้ยง เสียงไวน์ชนแก้ว อลิสาว่า คุณภาคิน คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังดังในโซเชียล เพราะข่าวกับฉันนะสิ ภาคินว่า ข่าวลือ มักจะทำให้คนสำคัญของเราเข้าใจผิด อลิสาว่า แล้วคุณแคร์หรอว่าใครจะเข้าใจผิด ภาคินนิ่ง มากจนอยากกลับเดี๋ยวนี้ เสียงโทรศัพท์ที่ไม่รับสาย เสียงแจ้งเตือนซ้ำๆ เสียงเครื่องบิน landing เบาๆ เสียงโทรศัพท์ปิดเครื่อง ตามด้วยเสียงรองเท้าหนังเดินอย่างมั่นคง เขากลับมาก่อนเวลา เพราะภารกิจในยุโรปจบเร็วกว่ากำหนด และเหตุผลหนึ่งเดียวที่ทำให้เขาเร่งบินกลับ คือเธอ ภาคินบ่นกับตัวเองว่า อยากเห็นหน้าเธอตอนเซอร์ไพรส์ว่าใครกลับมาก่อน เสียงบรรยากาศในโซน fine dining ของโรงแรม เสียงแก้วชน เสียงหัวเราะ แต่ทันทีที่เขาเดินเข้ามาในโถงร้านอาหารของโรงแรม หัวใจกลับหยุดเต้นลงครู่หนึ่ง เมื่อเห็นเธอ แพรวา กำลังยืนต้อนรับแขก VIP หนุ่มชาวญี่ปุ่นในชุดสูท เธอหัวเราะ เธอยิ้ม และเธอไม่ได้สังเกตเลยว่ามีใครคนหนึ่ง ยืนมองอยู่ เสียงภาคินถอนหายใจหนัก เสียงเก้าอี้ที่บาร์ขูดพื้นเบาๆ ภาคิน ในสายตาเธอจะมีฉันบ้างไหม เสียงบาร์เทนเดอร์เสิร์ฟน้ำ เสียงคลิงคลิง บาร์เทนเดอร์ วันนี้รับเครื่องดื่มอะไรครับ ภาคิน แรงๆเลย คืนนี้อารมณ์มันไม่ดีนัก เสียงเปียโนแผ่วเบาผสมกับเสียงนาฬิกาเดิน เสียงผู้คนเริ่มซา เสียงส้นสูงของแพรวาเดินใกล้เข้ามา เธอเลิกงาน แต่เขาไม่ได้กลับขึ้นห้อง เขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืดตรงใต้บันไดหินมาดออกของโถงทางเดิน และทันทีที่เธอเดินผ่าน เสียงกระชากเบาๆ เสียงหอบหายใจตกใจของแพรวา แพรวา อะ ใคร คุณภาคิน เสียงกระซิบแนบหู แรงแต่ชิดใกล้ ภาคิน ฉันตอบมาได้5 นาที และเห็นเธอยิ้มให้คนอื่นแล้วสินะ แพรวาตกใจ คุณกลับมาเมื่อไหร่ ฉันไม่ได้ เสียงแทรกทันที เป็นเสียงเขาดึงตัวเธอชนกำแพงเบาๆ ภาคิน เธอหัวเราะกับผู้ชาย เธอจับแขนเขา เธอลืมแล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้เธอ เสียงเงียบวาบ หายใจแผ่ว ริมฝีปากเกือบแนบชิด แพรวา คุณ หึงหรอ เสียงจูบแนบแน่น ฉับพลัน ภาคิน ฉันกำลังลงโทษคนขี้ลืม ที่ไม่รู้ว่ารอยยิ้มของเธอควรเป็นของใครคนเดียว เสียงเนิบนาบของลมหายใจซ้อนทับ จังหวะหัวใจดังชัดเจน แพรวา คุณภาคิน ภาคิน บอกฉันว่าเธอยังไม่ได้คิดถึงคนอื่น นอกจากฉัน ความเงียบอึดใจก่อนเสียงหัวเราะเบาๆของแพรวา แพรวา คุณชาย ถ้าฉันจะคิดถึงใครคนอื่นได้อีก ฉันคงไม่เจ็บเพราะข่าวคุณกับคุณอาลิสาหรอกค่ะ เสียงเขากอดเธอแน่นขึ้น เสียงกลั่นหายใจของภาคิน ภาคิน งั้นก็จำไว้นะ ฉันกลับมาแล้ว และคราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอยิ้มให้ใครอีก ผู้บรรยาย ใต้บันไดหินอ่อน คือความลับของหัวใจที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีคำว่าเพื่อนร่วมงาน ไม่มีคำว่าเจ้านาย มีเพียงชายคนหนึ่งที่หึงอย่างเงียบๆ และหญิงสาวคนหนึ่งที่รอคอยการกลับมาอย่างเงียบงันไม่แพ้กัน
ในห้องนอนของหญิงสาว มีแสงสลัวจากโคมไฟหัวเตียง กลิ่นหอมจางๆของลาเวนเดอร์ลอยอ่อนๆในอากาศ ความอบอุ่นแทรกซึมไปกับเสียงลมหายใจที่ถี่ขึ้น ไม่มีคำพูดใดอีก มีเพียงดวงตาที่มองกันอย่างเข้าใจ เสียงจูบแผ่วเบา เนิบนาบ ไม่เร่งรีบ ภาคิน เสียงพร่า ฉันไม่เคยแตะต้องผู้หญิงคนไหน เพราะฉันไม่เคยอยากจริงๆ จนเจอเธอ แพรวา เสียงสั่นสะท้าน แล้วคืนนี้ คุณกลัวไหม ภาคิน กลัว แต่กลัวว่าจะรักเธอจนถอนตัวไม่ขึ้น เสียงปลายนิ้วสัมผัสผิวนุ่ม เสียงลมหายใจที่เริ่มร้อนขึ้น รอยสัมผัสแรกอ่อนโยนเหมือนขนนก แต่ค่อยๆกลายเป็นไฟที่โหมลุก ความรู้สึกของผู้ชายที่อดกลั้นมานาน ได้ไหลรวมเข้ากับหัวใจของหญิงสาวที่แอบรักเขามาตลอด เสียงจังหวะเตียงเคลื่อนเบาๆ เสียงหอบหายใจกลั้นไว้ เสียงเงียบ อับโอน และเสียงหัวใจสองดวงเต้นประสานกัน ภาคิน เสียงแผ่ว ฉันรักเธอ แพรวา แพรวา เสียงสะอื้นเบาๆ ฉันก็รักคุณค่ะ คุณชายภาคิน ผู้บรรยายเสียงอุ่นละมุน ในห้องนอน ซึ่งเป็นพยานของความรัก ไม่มีความต่างของฐานะ ไม่มีคำว่าอดีตสาวไซหรือคุณชาย มีเพียงชายหญิงสองคนที่มอบหัวใจให้กันอย่างไม่มีเงื่อนไข และคืนนี้ พวกเขาก็ไม่เหลืออะไรให้ซ่อนอีกต่อไป เสียงเพลงโรแมนติกจบท่อนช้าๆ กลืนไปกับลมหายใจที่สงบลง
เสียงลิฟต์เปิดเบาๆ เสียงส้นเท้าของหญิงสาวเดินบนพรมหรู เสียงประตูห้องสวีทถูกเปิดออก กลิ่นไวน์แดงอ่อนๆ คลอเสียงเพลงแจ๊สเบาๆ ลอยแทรกออกมา ทุกคืน เมื่อแสงไฟของโรงแรมเริ่มสลัวลง เมื่อพนักงานคนสุดท้ายเลิกกะ เธอจะขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นบนสุด ไปยังห้องสวีทของคุณภาคิน ที่ไม่ใช่ห้องสำหรับพัก แต่เป็นห้องสำหรับรัก เสียงประตูปิดเบาๆ เสียงฝีเท้าเดินช้าๆ เข้ามาใกล้ ภาคิน เสียงทุ้ม ละมุน คืนนี้เธอมาช้าไป2 นาที แพรวา หัวเราะเขิน ฉันติดงานแผนกจัดเลี้ยงค่ะ ภาคิน ฉันเกลียดเวลาที่ไม่มีเธอข้างกาย แม้แต่ชั่วโมงเดียวก็ไม่อยากให้เธอหายไป เสียงปลายนิ้วแตะแก้มเบาๆ แล้วลากไหลลงมาถึงทาง แพรวา เสียงอ่อน สั่น คุณภาคิน ภาคิน กระซิบชิด อยู่กับฉันคืนนี้ เหมือนทุกคืนที่ผ่านมา เพราะที่นี่คือโลกของเรา เสียงผ้าคลุมไหล่หล่นลงบนพื้นอย่างเงียบงัน เสียงหายใจชิดแนบซ้อนทับกันอย่างลุ่มลึก ผู้บรรยาย ทุกคืนที่ประตูห้องนี้ปิดลง จะไม่มีคำว่า ผู้บังคับบัญชาหรือสาวใช้ ไม่มีคำว่า เจ้านายหรือลูกน้อง มีเพียงชายหนุ่มที่หลอมรวมความรู้สึกรักเข้ากับทุกสัมผัสบนร่างของหญิงสาว และหญิงสาวที่ยินยอมมอบหัวใจของเธอให้เขาทั้งดวง โดยไม่ต้องมีคำสัญญาใด